สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายสายสิบเอ็ดโมง บรรยากาศเถียงนา หมองเก่าหมองเดิมพี่น้องหมองพักหมองเซา หมองเลี้ยงงัวเนาะแต่ละมือคนเลี้ยงงัวก็สิมาพักอยู่นี่แหละกินข้าวเที่ยงอยู่นี่ ค่ำแล้วก็กลับตื่นมาแล้วก็มา อื้อหือน้ำจนแห้งแล้ว อันนี้คือเสสวนนะท่านผู้ชม มีทั้งตีนไก่ มีทั้งเต้าหู้ มีทั้งเห็ด เข็มทั้งเส้น
อันนี้สุกแล้วนี่
ผัก ปลาหมึก บ่มีกุ้งเนาะ
ทุกได้หาไม่กิน
ปลาหมึก กินอย่างอร่อยอร่อย เติมสามรอบแล้ว
มีเต้าหู้แล้วมันบอกกิน
นี่คือกินเสสวน อยู่เถียงนา กระทะกับพดได้ใจ บอกแล้วอย่ามานั่งลายคนมันขาดนี่นะ เฮ้ย
ขาดตุ้ง
ดีเลยว่าคนบนอน
เพราะว่าอะไรเรื่องนี้ที่ขาดเราจะใส่ขาดก่อน
นี่มันขาดไปสองรอบเมื่อนั้นเมื่อนั้นคอยนอนก็ขาดปุดตุ้มลงมา ห้องเสือกมันเสร็จเดียวรับน้ำหนักกัน
สามคน
สามสรุปมันหนักภายในนี้นะฮะ
หนักจับมัน
นักเจ้า
อย่ามันจะแนมมาหาคอย คอยบริกินหลายปานนั้น
นักบ่ใส่
หืม สวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับเด็กๆพี่น้องมื้อนี้
สบายดี
คิวไปเลี้ยงงัว
สบายดี
อ่ะ
ตัวแรกนะ
ตอนสอนถึงตอนแรง
สบายดีป้าลุง
เอาเปลี่ยนกันคนละมื้อบ่
อ่ะ
ตะกี้คือจะมาผู้หนึ่งน่ะเลี้ยงตอนเช้า ผู้หนึ่งเลี้ยงตอนแลง บัดนี้เปลี่ยนคนละมื้อ อากาศร้อนพี่น้องเนาะว่าฝนสิตกก็บ่ตกเมื่อคืนพากันเล่นน้ำแตกสวดสวดร้อนคัก ฮ้อนเอาฝนว่าพายุสิเข้าก็บ่เห็นเข้า มื้อนี้ก็มากินอาหารเที่ยงอยู่ฝั่งนี้ สาวันเลี้ยงเสสวนพะนะ นึกว่าได้ยังกินเนาะ
ไอ้พ่อใส่น้ำมันซ้ำจะเอาให้กินเบิดเลย
พากันขึ้นมาพังนี่เบิร์ดอำมาลาก็ไปนอนอยู่กก นอนอยู่กกขอบ เออ กินอิ่มกำลังว่าสิมานอนเปขาดก่อน
เขาได้นอนกับแม่เหมย
หาเสือกเส้นใหม่มาเลย พี่น้องจ๋า ส่วนนี้ก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดหรอกพี่น้องเนาะนอกจากเลี้ยงวัว แต่ละมื้อปกติก็ น้องเหมยกับยายบุญมาเลี้ยงวัวฝั่งนี้ บางมื้อก็ขึ้นมาอยู่บางมื้อก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะ เผ็ดเด้ เผ็ดบ่แซ่บ บ่าวหมีประกาศรับสมัคร ผู้จัดการส่วนตัว มรดกและทรัพย์สิน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันยากหลายพี่น้อง เนาะ เรื่องนั่นเรื่องนี้ ส่วนแบ่งนั่นนี่บ่ลงโตอันนั้นอันนี้จังชั้นจังที่ ลองมารับสมัครเบิ่งดูแล้วก็มามีส่วนแบ่ง ว่าสิแบ่งเท่ากันบ่
คือหยังวะ
เอาเห็นเขาเจ้าเงินก็ผู้นั้นคือบ่ได้ผู้นี้คือบ่ได้ ผู้นั้น จังสั้นผู้นี้จังซี่ ลองมาเป็นผู้จัดการเบิ่งแหน่ จักมื้อเนาะ ส่วนใหญ่ที่อยู่นำกันก็มีแต่ญาติพี่น้องเด้พี่น้องบ่ได้มีคนอื่นเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปทายลูกหลานผู้อื่นมีแต่ลูกหลานเจ้าของ ญาติพี่น้องเจ้าของ นี่ อันผู้นี้ก็มาใหม่นี่เออสิมาอยู่จักมื้อ
สาม
มาอยู่สามมื้อได้จักมื้อแล้ว
หนึ่ง
หังกันมื้อหนึ่งหังก็มาเมื่อวานนี่ไปขายข้าวอันนี้ลูกสาวเจ้าของโรงสีข้าวเออ อยากมาใส่ชีวิตอยู่พี่เบิ่งว่าซั่นว่า เออมาเลี้ยงงัวมาลกหญ้า อืม เพิ่นอยากมานำกันเลยมาเพิ่นสิมาอยู่สามมื้อเนาะแท้ก็บ่เคยอั่น บ่เคยเห็นบ่เคยมาจักเทื่อ มาอยู่สามมื้อจังสิเมื่อพะนะ เป็นลูกญาติพี่น้องคือกันเนาะที่โฮงสีเขาน่ะ ก็เป็นพี่น้องกันเลยแหละพอแม่เขาน่ะเป็นพี่สาว แม่บ่าวหมีเนาะแต่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วแต่มีแต่ลูก ลูกกับหลานเราอันนี้สิเป็นหลาน การที่เป็นครอบครัวใหญ่หรืออยู่นำกันหลายคนนี่มันก็ สะลนวุ่นวายอยู่พี่น้องแต่ละมื้อเนาะแต่ว่ามันก็อยู่แบบนี้ล่ะเออ สิอยู่แบบเงียบๆก็เป็นไปบ่ได้เนาะ แต่ก็อยู่นำกันได้ปกติ ใช้ชีวิตร่วมกันปกติ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่กันแบบ ต่างคนต่างอาศัยกันเนาะ มีหยังก็กินนำกันซอยเหลือกันอันนั้นคือญาติพี่น้องเนาะบ่ได้อยู่แบบว่าถ้าสิมาทวงหนี้บุญคุณไอ้ผู้นั้น อันนั้นจังซั่นอันนี้จังซี่อันนี้น้อยอันนี้หลายมันอยู่นำกันบ่ได้เนาะ ผู้นั้นได้ปลาผู้นี้ได้กบได้เขียดก็กินนำกันเนาะ ถ้าสิมาแบ่งแยกนั่นนี่นะมันอยู่ยาก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดซอยกันอยู่นำกันกินนำกันเวลาเฮ็ดก็เฮ็ด เวลากินก็กินเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพราะว่าครอบครัวที่แบบ อยู่นำกันน่ะ เอาหมู่เจ้าว่า มีครอบครัวผู้ใดคือครอบครัวข่อยบ่ครอบครัวข่อยน่ะญาติพี่น้องอ่ะลูกคุณยายน่ะมีแปดคนพุ่นเด้ เฉพาะลูกบ่ได้รวมหลานบ่ได้รวมญาติ เฉพาะลูกนี่ก็แปดคนแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่นำกันเบิดเด้ บ่ได้มีไผแยกไผมีแต่ลูกสาวเออน้องสาวหล่าที่บวชอยู่อยู่ไทยอยู่อุบลเนาะที่เหลือก็อยู่นำกันเบิดยายรวยลุงเลินยายรุ่นจังซี่น่ะ รวมๆอยู่นำกัน กินนำกัน ไปมาหาสู่กันเนาะ มีหยังก็ซอยกัน อีกอย่างก็บ่ได้สิ มีเงินมีทองอีหยังปานนั้นเนาะสิแบบ อันนั้นก็ อันใดซอยกันได้ก็ซอยอยู่ อันใดแบ่งกันได้ก็แบ่งอยู่เนาะ คือซิมอนคอนไซนี่ก็ก็บ่ได้เป็นผู้อื่นผู้ไกลเนาะก็เป็นหลาน เออเป็น พ่อแม่เขาก็เป็นญาติพี่น้องเนาะ ตาเพิ่นก็เป็นพี่ชายแม่บ่หมี นับตั้งแต่ได้ปูได้ปลาคิดเบิ่งเออปกติปลาลงนานี่มันลงนาบ่าวหมีเด้ เออตรงที่เฮ็ดอยู่หน้าบ่าวหมีแต่ว่าก็แบ่งกันกินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พู้นแล้วเนาะเวลาปลาลงตรงได้แล้วก็แบ่งกันกินคือเก่า ถึงว่าปลาสิมาจากนาไผก็ตาม มันลงตรงนี้ก็แบ่งกันกินเนาะก็บ่ได้ว่าเออนากูนามึงจังซั่นจังซี่เนาะ คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ละปีก็ผู้ใดแล้วก่อนก็ไปซอยกันอีกกับ ก็ซ้ำกับเจ้าของบ่แล้ว ถ้าผู้หนึ่งแล้วก็ยังผู้หนึ่งก็ไปซอยกันเนาะ มันเป็นอ่า เรื่องในครอบครัวนะพี่น้องเนาะ มันก็บ่มีหยังฮู้ดีไปเท่าคนในครอบครัวดอกเนาะ ว่าผู้ใดเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ เพราะว่าคนอื่นเขาก็บ่ได้มาใช้ชีวิตกับเรา สิฮู้เฉพาะบางเรื่องเท่านั้นเนาะ แต่บ่ได้เบิดทุกเรื่อง แต่บางคนก็พยายามฮู้ดีเบิดทุกเรื่องนั่นล่ะ พยายามสิมาแบ่งนั่นแบ่งนี่ให้ผู้อื่น เอาความคิดจะเอาความคิดเจ้าของน่ะมายัดเยียดให้ผู้อื่นจังซี้น่ะเนาะ ว่าเอ้ยคนนั้นควรอย่างนั้น คนนี้ควรอย่างนี้ เอาไปเอามาสิทะเลาะกันย้อนชุมเจ้านี่ล่ะ อืม บ่ได้ทะเลาะย้อนผู้ใดเนาะ ปกติเขาก็อยู่จังซี่ แต่คือสิมอก็ใช่นี่ก็บ่แม่นว่าเดี๋ยวสิหาว่า เออ อันเขามาอยู่กับบ่าวหมีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่แม่นเด้ บ่าวหมีก็มื้อใดมีเวลาว่างบ่าวหมีก็มา บางเทื่อก็มาตอนเช้า บางเทื่อก็มาตอนค่ำบ่ายสองบ่ายสามก็แล้วแต่เนาะ เขาเองคือกัน มื้อใดเขาว่างเขาก็มา มื้อใดบ่ว่างเขาก็บ่ได้มา คือมื้อหนึ่งเนี่ย บางเทื่อน่ะบ่มีมีเวลาบ่มีก็ถ่ายคลิป ห้าคลิปหกคลิปหรือเจ็ดคลิปเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิทุกคลิปนะมีซิมอนคอนไซบ่แม่นเด้ บางมื้อเขาก็บ่เห็นเขาเลยก็มี บางมื้อก็สิเห็นอยู่คลิปหนึ่งหรือสองคลิปแค่นั้นแหละเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิเจาะจงต้องแบบเขาไม่อยู่นี่ตลอด เขาก็มีอ่า มีเวลาเป็นของเขาเนาะ เขาก็ไปทำมาหากินของเขาอยู่ คือแต่ละมื้อซุมื้อเขาก็เลี้ยงงัว แต่ว่าเลี้ยงผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งจังซี้นะ มาแน่บ่มาแน่เนาะ แต่ว่าอีกปีนี้ก็เขาบ่ได้เข้าโรงเรียนแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อเปิดเทอมมื้อแรกพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบแปดสิงหา มื้อเช้าน้องทำก็ไปโรงเรียนเด้ แต่ว่าไปก็ยังบ่ทันได้เข้าปกติดอก หั้งก็ไปรวมแม่นบ่ทำ ปีนี้น้องทำอยู่ปห้า พู้นแหละสิเข้าปกติก็ประมาณวันที่หนึ่งที่สองเนาะ
เอาเสียงกบ เสียงกบ
เขียด
เขียดอะไรฮู้ฮู้บ่เขียดหยัง
เขียด
เขียดหยัง
เสียงแบบนี้ฮู้บ่เขียดหยัง
อิหยัง
เขียดข้าข้ามบ่
มันเป็นเขียดเออแม่นเขียดข้าข้ามเขียดที่ป่องมันออกออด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 
เอ้า เสียงพวกนี้ใหญ่
กลางคืนน่ะอือ
เดี๋ยว
เสียงคือกบเขาว่าแต่แรก
กบมันกบกบกบ
สรุปแล้วปีนี้ก็
เออว่ะ
เข้าโรงเรียนดาน้องทำน้องเหมยก็บ่ได้เข้าซีมอนคอไซก็บ่ได้เข้าพี่น้องเขาก็อิสระเนาะก็แล้วแต่เขาพี่น้อง
อันนี้ก็กบเลย
ในเมื่อชีวิตเขาเลือกเองบางสิ่งบางอย่างเขาก็สิแบบไปกำกับชีวิตเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะชีวิตเป็นของเขาเฮาก็มีแต่แนะนำทางที่มันดีหั่นล่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้เรียนหนังสือก็บ่เป็นหยังก็ขนาดพ่อแม่เขาก็ยังบ่ได้เรียนหนังสือเด้เขาก็เรียนแค่ปสี่ ปห้าเนาะ คนในบ้านบ่าวหมีก็บ่ได้เรียนหนังสือหลายคน ลุงเลินก็เข้าโรงเรียนแค่ปหนึ่งจบปหนึ่ง ยายรวยก็บ่ได้เรียน อ่า ยายบุญก็บ่ได้เรียน แม่บ่าวหมีก็บ่ได้เรียนหนังสือได้บ่รู้จัก เนาะ แต่หลายคนก็คิดว่า เออ เสียดายโอกาส เสียดายเวลาที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือเนาะ ก็แม่นอยู่พี่น้องเนาะ ถ้าสิไปคิดอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจ เนาะ อย่างน้อยก็ถ้าอ่านได้เขียนเป็นก็ดีเด้ เพราะว่าซุมื้อนี้มันก็เรื่องเทคโนโลยีหรือว่าเรื่อง ทันสมัยหลายสิ่งหลายหลายอย่างมันก็ต้องได้แบบ เรียนรู้เนาะ อย่างน้อยก็เป็นหนังสือมันก็อ่านออกเขียนได้มันยังพอเข้าใจเด้ เราอยากรู้หยังเราก็อ่านเบิ่งเราก็เข้าใจเนาะ คันบ่เป็นหนังสือแล้วคือจบ ยาก ก็เข้าใจส่วนนี้เนาะ แต่ส่วนที่เหลือก็ ปล่อย แล้วแต่เขาคิดเองเนาะ แท้จริงเขาก็อยากออกตั้งแต่อยู่ปห้าล่ะ แต่บ่าวหมีก็เอออยากให้เขาเรียนต่อเนาะ
จนฮอดพอ <laughs>
แต่ว่ามาปีนี้ก็ เขาตัดสินใจว่า สิบ่เรียนก็แล้วแต่เขาเนาะพี่น้อง แต่เขาก็ ยังโชคดีที่ มีงานเฮ็ดก็ยังพออั่น มีรายได้ส่วนนั้นส่วนนี้อยู่ เนาะ ก็อยู่ตามแบบบ้านเฮาแหละพี่น้อง เพราะบ้านเฮาก็อาชีพหลักๆก็ทำนา ก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เนาะ ใช้ชีวิตปกติ เพราะฉะนั้นก็มีหยังก็แบ่งกันกินอยู่นำกันจั่งซี้ แต่ใดมาแหละพี่น้องเนาะ ถ้าบ่าวหมีสิมาคิดแบ่งแยกนู่นนี่นั่นน่ะ ญาติพี่น้องบ่าวหมีเจ็ดแปดคนนี่คือสิบ่ได้มาอยู่นำกันดอก เออ เออ อันนี้ของกู อันนั้นของมึง มึงบ่ต้องมากินบ่ต้องมายุ่งนู่นนี่นั่น ซุมื้อนี้มีหยังก็ใช้นำกัน แม้กระทั่งหลายๆอย่าง มีหยังก็แบ่งกันเนาะ
จัก
ถ้าสิมาอั่นแบ่งแยกหรือว่าทวงบุญคุณนู่นนี่นั่นน่ะมันบ่จบบ่สิ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกันเนาะญาติพี่น้อง หลายๆเรื่องนั่นแหละพี่น้องบ่มีไผรู้ดีไป
เป็นรถจักรแล่นอืม
กว่าคนที่อยู่นำกันเนาะ บ่าวหมีก็บ่ได้แบบ สิมาเฮ็ดให้ อ่า ให้เจ้าของดูดีหรือว่าสิมาอั่น ให้คนอื่นเขา มาชื่นชมเจ้าของดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ มันบ่จำเป็นพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนที่รู้ดี ที่สุดก็คือคนที่อยู่นำกัน เนาะญาติพี่น้อง จั่งซี้ พอเห็นกันซุมื้ออยู่นำกันซุมื้อเขาสิรู้ดีว่าผู้ใดเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าคนอื่นเขาบ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเรา สิว่าเขาฮู้ฮู้ทุกเรื่องก็บ่แม่นเนาะ ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องจ๋า กินแล้วแล้วก็สิแยกย้ายกันเนาะ ผู้ใดสิไปเลี้ยงงัวผู้ใดสิไปไส ก็บ่ได้ว่าอยู่นำกันตลอดเด้ ว่างก็อยู่บ่ว่างแล้วก็แล้วแต่ เนาะ แต่ละมื้อ บางมื้อบ่มีก็บ่ได้มีเวลาก็ บางเทื่อก็บ่ได้มาก็มีบางเทื่อก็มา ค่ำๆบ่ายสองบ่ายสามแล้วแต่ มื้อนี้ก็มาจนจนเที่ยง เนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่อยาก มาเป็นผู้จัดการบริหารเออชีวิตคนอื่นก็ยินดีพี่น้องจ๋าและก็ มาแบ่งทรัพย์สินหรือมรดกทุกสิ่งทุกอย่างทุกส่วน ท่านผู้ชม ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี สบายดี
รับสมัครผู้จัดการเออผู้ใดสิมา